เอากลับบ้านได้ไหมเอากลับร้าน นี่เครื่องนี้สามารถเซตค่าตั้งค่าโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับ ช่วง 1 2 3 จะเอาเท่าไหร่ ดูสิ 3 บาร์ 9 บาร์ 6 บาร์ ออกมา 35 ml เห็นไหม 92 คือเซตได้หมดเลยนะ ทุกอย่างเซตได้หมดเลย มา คุณกิฟต์อยากลองโปรไฟล์บาริสต้าสไตล์ครับผม
ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะคะโปรไฟล์นี้นะเริ่มค่ะ
ไป บาริสต้าสไตล์แค่นิ้วสัมผัส โอ้โห ไปแล้ว นี่กราฟขึ้นไปแล้วครับ ช่วงแรกกี่บาร์นะ 3 บาร์ขึ้นไปแล้ว นี่ชูดขึ้นไปอีก3 บาร์ไหลมาแล้ว เฮ้ย ขึ้นไป 9 บาร์นี่หว่า 9 บาร์ เสร็จแล้ว โอ้โห 35 เป๊ะไหมล่ะ โอ
นี่ค่ะ ที่เราตั้งค่าไว้ก็คือ 35
้แน่นอน โอ้โห เอสเปรสโซ่ยังแบบ หวานกลมขนาดนี้ aftertaste นี่ฉ่ำคอมาก ถ้าเป็นอเมริกาโน่จะอร่อยขนาดไหน แน่นอนอ่ะ เอากลับบ้านได้ไหมเอากลับร้าน ชอบชอบ